โอ้นี่เป็น วัดป่าช้างขาว ครับมีแค่นี้เองที่พระอยู่กัน ก็ ไถ ไถแทรกเตอร์ ครับ เป็นสถานที่บำบัด ทุกข์ บำรุงสุข ของพี่น้องชาวปะปากยอ ครับ คือเรานอนที่นี่ แต่นอนที่ริมห้วยณริมฝั่งนาทีที่นี่ก็หนักไปทาง มีที่นั่งสนทนาธรรมมีกล้วยไม้ป่า ที่นี่ชอบอยู่อย่างคือ สร้าง ส้วมไว้หน้าวัด นี่คงได้ นี่ผมมาเก็บ ดอกเออเอาไปชงน้ำ นิดหน่อย ของวัด ดอกเออ เยอะแยะเลย อยู่ที่บ้านเคย อืม พอแล้ว ดีอย่างหนึ่งคือที่นี่เขา ทำส้วมไว้หน้าวัด เมื่อเวลา บรรดามวลมิตร พี่น้อง เดินทางมาก็จะได้ใช้สอย ว่ามีพระอยู่ห้ารูป ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เห็นกับพระเลย ชื่อว่าวัด ป่าช้างขาวเป็นวัดของกะเหรี่ยง นี่จากจากภายในนะเมื่อกี้เป็น เป็นอาคารที่เรียกว่าวัดนะ แล้วก็ จะพาเดินออกไป อันนี้ที่ชอบมากคือไม่ เมื่อกี้นี้ได้มาปลดทุกข์ที่นี่ คือเขาสร้างไว้ที่ ปากทางเข้าวัดเลย คือใครมาถึงเนี่ยจะมาเที่ยวที่นี่ ก็มาใช้ห้องน้ำนี่ได้เลย ซึ่งสถานที่นะ อยู่บน อยู่บนเนินเขาลูกเล็กๆแล้วก็มี เก้งมี นกเงือก บิน นกเงือกก็บินมาที่ที่เราพัก เดี๋ยวให้ดูระยะทางที่เราพัก ตรงนี้เขาคงจัด เหมือนกับวัด ป่าทั่วๆไป หนักไปทางการคุยกัน หรือเรียกกันว่าสนทนาธรรม ลุงใหญ่ก็จะพาไปดู ว่าสถานที่สวยแค่ไหน อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยเต็นท์ลุงใหญ่เห็นไหม ที่นอนกันที่รถ เต็นท์ อันนี้ก็มีเป็น เขาสองลูกคู่กันอยู่ มีภูเขาสองลูกเสียดายไม้ต้นนี้ไม่ น่าจะตายแล้ว ต้นไม้ โครงการส่งเสริมให้ที่พักสงฆ์ ป่าช้างขาว ก่อนอาจจะมีช้างตัวขาวๆที่นี่ ที่นี่ก็อยู่ที่ เขาเรียกเออ เออเมื่อกี้นี้เขาเรียกดอกอัญชันเนี่ยดอกอัญชันลุงใหญ่เก็บมาเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไป ต้ม อาสมภาวนา ป่าช้างขาว เป็นพุทธอุทยาน นะ ก็เมื่อคืนลุงใหญ่นอนที่เต็นท์นี้ แล้วก็นอนคุณปิ้วกับนั้นก็นอนที่เป อันนี้เป็นทางที่เข้าไปแล้วจะตันนะ เข้าไปได้ไม่ถึงกิโลสองกิโลอะไรเงี้ยตัน สถานที่ที่เราตั้งแคมป์ก็
ต้องปรับ
happy พอสมควร
ต้องปรับเยอะ
Do you want some ดอกอัญชัน ข้างบนมีห้องน้ำอยู่หน้าวัด เขาทำห้องน้ำเอาไว้ ต้อนรับแขกผู้มาเยือน ขึ้นไปหน่อยเดียวเจอที่แรกเลยคือขวามือคือห้องน้ำเยอะแยะเลย สะดวกมาก
สะดวกมาก
อืม ถือว่า ออกแบบได้ดี แต่ตอนนี้ ใครต้องการบ้างดอกอัญชัน เอามาลวกน้ำ
อ๋อ
ดอกอัญชัน
ต้มน้ำกินได้
เออ ใช่ เอาใส่ไปในกาเลยไหม
ใช่ข้างในจะกลายเป็นสีนี่หมด กินได้หมด ย้อมย้อม ย้อมสี
ก็โอเคครับ ให้ดูวัดป่าช้างขาวเนี่ยนี่แหละเออ นี่ ครับอย่าลืมช่วย กดติดตามลุงใหญ่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อืม ให้ดูรอบๆ
สี่แยกอ่ะ สี่แยกบานเนี่ย มีสาวแก่ผัวตายเยอะแยะเลย